สวัสดีครับผมเมสซี่เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมใหม่ครับนะครับผม ก็เสียงอาจจะสะดุดน้ำมูกหรือน้ำลายอยู่นะครับ เพราะว่าผม เหมือนเป็นอะไรไม่รู้อะครับ มันมีน้ำมูก เนี่ย มันมีน้ำมูกตลอดเลย อ่ะ ช่างมันต่อ เดี๋ยวผมค่อยพาออกไปดูด้านนอก ผมสร้างสวยมาก ผมว่านะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หนึ่งที่พี่ผมสร้าง เดี๋ยวทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน เอ้ย ผิด เอ้ย เอาทุบผิดอีก ถูกละ เราต้องวางกล่องด้วยนะ มันจะได้เปิดไม่ได้ เราต้องทุบถึงจะเปิดได้ วางต่อ วางต่อ อ๋อ ผมอยากสั่งขี้มูกมากเลยแต่สั่งไม่ออก <laughs> โอ้ย ฮะ เอาวางไปแล้วหาย อ่ะ วางบล็อกต่อ เสร็จละ อันนี้ มา ต่อไปด้านนี้ เฮ้ย อ๋อ ต้องทำสาม แล้วก็วางบล็อกไม้ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังดู ได้ยินไหมครับ น่าจะได้ยินอยู่นะ หวังว่านะ โอเค เมื่อกี้ได้ยินไหม <laughs> เมื่อกี้แค่เปิดเสียงให้ฟัง วางต่อ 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 อ้าว หมดแล้ว อ่ะ ต่อไปวางหน้านี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ วางนี้ไปด้วย อันนี้สอนทำก็ได้นะ ถ้าคุณผู้ชมจะทำตาม อ่ะ ถ้า จะให้สอนทำก็ ถ้ามี Minecraft ด้วยนะ ถ้าจะให้สอนทำก็ เดี๋ยวสอนนะครับ คอมเมนต์มาได้เลย นะครับ โอ้ สวยนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอก เอ้ย อันนี้ทางเข้า อันนี้ทางออก โอเค นี่ สวยไหม เดี๋ยวทำโคมไฟ แต่ว่าทำกล่องด้านข้างหรือกับด้านบนด้วยดีกว่า เดี๋ยวทำโคมไฟก่อน เนาะ ทำโคมไฟก่อนแล้วกัน อ่ะ อุ้ย กดผิด โอเค โคมไฟ ลอยลืออะไรเนี่ย ไม่รู้ พูดมั่วๆนะ <laughs> พูดมั่วๆอีกแล้ว โอ้ย ถ้าพ่อผมมาอาจจะได้ยินเสียงพ่อผมอยู่นะ <laughs> ตอนนี้พ่อผมไปทำงาน ที่บ้านนี่เลยไม่ได้ทำงานด้านนอกนะ เอาอันนี้มา เอาไว้นี่ก่อนจะค่อยไปหาใหม่ <laughs> และเราก็ต้องใช้ อันนี้นะ ต้องใช้นี้เท่านั้นนะ แทนนั่นหน่อยดีแทนนี้แล้วกัน ทำเลย ทำโคมไฟเลยดีกว่า แล้วก็ วางบล็อกนี้ แล้วก็ใช้อันนี้ปิดนะครับ เอ้ย อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ดิ ไม่ต้องเปิดนะ อันด้านล่างไม่ต้องเปิดเอา โอเค ได้ละ ต้องย้อยลงมาเยอะๆหน่อย เอ้ย เอา กดลงมาไม่ได้สักที เดี๋ยวค่อยไปทุบใหม่ เอาสักประมาณนี้แล้วกัน โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ต้อง ทุบออก <laughs> โอเค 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 ฮะ เดี๋ยวนะ ผมคันขาผมเลยขยับไม่ได้ ผมขยับได้แต่อย่างเงี้ย ก็ นี่ <laughs> โอเค ได้ละ เกาเสร็จละ เอาย้อนลงมาอีก ผมทำสูงเกินไปไง เอ้าแล้วไปทุบ นึกว่าเผลอวางอันนี้ แล้วก็เลยทุบ และนี่ก็วางได้เนาะ แล้วก็วางบล็อกนี้ เฮ้ย นอนกันดีกว่า เอานอนไม่ได้อีก โอ้ นอนใกล้ๆ นอนตรงนี้ ได้ละ ทำต่อ ทำตอก ทำตอกเลยนะ ผมทำตอกเลยนะ โอเคไหม ผมรำคาญมากเลย โอ้ย ทุบก็ทุบผิด โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ได้ละ หาอันใหม่ก็ได้โธ่ แทนอะไรดีอ่ะ แทนอันไหนดี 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 แทนเรียงไปก่อนแล้วกัน โอเค โอเค มา โอ้โห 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 โอเค ผมลืมไปเลยว่าผมจะพาไปดูไอ้นี่ พาไปดูบ้านพี่ผม นี่บ้านพี่ผมที่พี่ผมสร้าง นะ โอ้ไอสไปเดอร์ มายุ่งบ้านพี่ฉันทำไม แล้ว ช่างมันเถอะ นึกว่าจะมีชั้นสองนะเนี่ย แต่ก็มีแหละ <laughs> แต่ยังไม่ได้ทำบันได พี่ผมสร้างพร้อมผมนะ แต่ผมทำ แต่ผม ทำเสร็จ จะเสร็จก่อน <laughs> เข้าทางออกมันนี่แหละ <laughs> โอ้ยลืมพูดเลย อ่ะ เอ้า เออ นะ เออ เอ๊ะ สวยไหมว่าสวยไหม ผมว่าสวยนะ ทำมาชั้นหนึ่งแล้วกัน เรือสองชั้นดีลองดูลองดู เผื่อสองชั้นอาจจะสวยไง จะทำหมดเลยก็ได้ นะ เอาวางไม่ได้อีก มันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ก็สวยดีนี่ ทำให้หมด เลยดีกว่า โอ้ไปก่อน นี่ เอาหัวจุ่มเข้าไปแล้วก็วางบอก วางไม่ได้ อย่าบอกนะโดนกระจกอีก เออใช่โดนกระจกอีก เอ้ย ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนพูดมากใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เอาตอบไม่ถามถามไม่ตอบ <laughs> เธอพูดตอบไม่ถามเฉย โอเคเสร็จแล้วโอ้ย หนูไม่เอาดี ไม่เอาดีกว่า ว่าแบบไม่ใช้มันน่าจะสวยกว่า เอาแค่นี้ก็พอละ โอ้ย มาทำนี้ต่อ ทำด้านบน <laughs> มันจะได้ แบบยังไงดีอะ อันนี้สมมติอยู่จุดสูงสุดนะ ยังไงเดี๋ยว อุ้ย เออเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ โอ้ ผมว่าน่าจะสวยน่าดูเลยพอทำเสร็จแล้ว ดูด้านนอกน่าจะสวยน่าดู เออ เนาะ เมื่อไหร่จะทำเสร็จ ไม่รู้เดือนเนี่ย ถามใครเนี่ย ไม่รู้อะถามคนเดียว ถามตัวเองเพราะพ่อไม่ดู พ่อไม่อยู่ไม่ใช่พ่อไม่ดู โอเค ได้ไหม ได้ไหม ผมว่าได้นะ แต่ก็ต้องใช้บันไดโอ้เก็บบันไดไว้แล้วไม่เป็นไร เอาบันไดนี้ เป็นไงสวยไหมสวยไหม สวยโอเคสวย โอเคสวย <laughs> เนาะ อะไรทำไมชอบพูดเนาะ เนาะเนาะ แล้วเนาะอีกละอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ อ้าวเนาะอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้ย ชอบพูดเนาะอะ เนาะว่าไหมอ้าวเนาะอีกละอ้าวเนาะอีกละเนาะอีกละอ้าวอะไรเนี่ย พูดเนาะบ่อยเนาะอ่ะเนี่ยพูดเนาะอีกละ เฮ้ย ขอเงียบสักพักก่อนนะ คัดจมูกแล้ว โอ้ย นี่แล้ว มันจะเหมือนกับด้าน เรามองกับด้านอยู่นะผมก็มองกับด้านอยู่ โอ้ เหมือนเลย เหมือนนะ เหมือนลองคว่ำโทรศัพท์ดูดิมันเหมือนนะคะ มันเหมือนอ่ะ แล้วนี้ก็ ขึ้นมาด้านล่าง อันนั้นด้านบนอันนี้ด้านล่าง โอเคผมกลับด้านเสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้ว ไม่เหมือนมากเลยอ่ะ มันเหมือนจริงๆนะ เชื่อสิ เชื่อตุ้มสิ ไม่เชื่อตุ้มแล้วจะเชื่อใครได้ อะไรเนี่ย โอ้ยกดผิด คุณผู้ชมครับ ถ้าอยู่ดีๆมันตัดจบ ก็คือหน่วยความจำมันเต็มนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก หน่วยความจำมันเต็ม ที่เห็นคลิปฮังกี้ดากอนอะ แล้วมันไอเนี่ย แล้วมันอยู่ดีๆโดนตัดจบอะหน่วยความจำมันเต็มนะครับ ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ไม่งั้นทุกคนจะว่าผม คุณผู้ชมจะว่าผม จริงๆ ทุกคนต้องดู ทุกคนต้องดู เอาจริงๆแหละ ไอ้ฮังกี้ดากอนก็ไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้ว จะมีคนดูนี้เหรอ ฮะ โอ้ ผมขอไปฉี่ก่อนได้ไหม คุณผู้ชมช่วยดูให้หน่อยให้ผมหน่อยนะ เผื่อมันดับ ให้เตะให้หน่อย <laughs> ไปละ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเด้อ ไปฉี่ก่อน ปวดฉี่ มาแล้วนะครับ มาเร็วนะครับ โอ้ มานอนบนโซฟาดีกว่า โอ้ย นอนก่อน นอนก่อน นอนนี่กัน เอา เตียงนอนหาย เพราะเตียงนอนไปอยู่ในช่องเก็บของ เอาแทนอะไรดี เอาแทนสามอันนี้ได้อยู่ ความไม่ใช่ละ โอเคเสร็จละ อู้ว้าว เฮ้อเฮ้อฮะ เดี๋ยวพี่ผมมาจอยด้วยเปล่าเนี่ยปะเกีย เห็นไหมเอาไม่มี อ่ะเนี่ย โอ้บราวน์433เป็นราชา เหรอ ไม่รู้อะ <laughs> My World For Her เหรอ บราวน์433ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นอะ โอเค ไปทำต่อดีกว่า คุณผู้ชม <laughs> ผมไม่ขอไลค์แล้วกัน ผมไม่ขอไลค์ก็ได้อะแต่ผมขอแค่ติดตามผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์อะ <laughs> จริงๆนะ ผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ ถ้าการติดตามถึงพัน นะผมจะได้ไปอยู่หน้าจอหลัก ผมขอ ให้คุณผู้ชมติดตาม ครั้งหนึ่งอะได้นะ แต่ว่าสองครั้งไม่ได้ เพราะว่ามันกดได้แค่ครั้งเดียวนะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ถ้ากดได้สองครั้งก็กดนะ <laughs> ขอแค่การกดติดตามก็พอแล้วไม่ต้องขอไลค์ก็ได้นะ ตอนนี้ ไม่ค่อยมีใครมาดูผมหรอก เชื่อไหม ฮะ นี่คลิปใหม่นะเนี่ย ใหม่ล่าสุดเลยด้วย อ่ะ คลิปนี้เป็น คลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยเอา วางไม่ได้อีก คุณผู้ชมดูนี่นะ นี่มันไม่ติดกันสุดยอด ต้องมาทุบทิ้งแล้ววางใหม่ ทุบวาง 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 ทุกวาง ทุกวางเรนเดียร์ ทุกวัน ทำเถอะ เอ้ย วางติดละ กว่าจะวางติดอ้าวนั่นนี่เผลอวางอีก คุณคิดว่า คุณผู้ชมคิดว่าอันไหนเป็น บล็อกจริงกับบล็อกปลอม เฉลย นี่ไง อันนี้บล็อกปลอม จบ <laughs> อะไรเนี่ย แค่นี้ก็หัวเราะนะ ผมนี่ จริงๆ เดี๋ยวละ โอ้ ลองกลับหัวอีกรอบนะ ลองกลับหัวอีกรอบ คุณผู้ชมต้องกลับหัวนะ ต้องลอง โอ้โห ว้าว ถ้าคุณผู้ชมดูจากมุมมองนั้นมันก็กลับด้านปกติแต่ผมมาดูด้านนี้ แล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบไม่ได้ใส่ shader แต่ว่ามันดูสวย แต่พอกลับด้านมา มันเหมือนใส่ shader มากกว่า กลับด้านอย่างนี้ แล้วไอ้ตรงกล่องนึกว่าคนหัวโล้นนะ ผมว่านะ นึกว่าคนหัวโล้น ลองไปดูด้านนอกดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ ทางออกอยู่ด้านทางออกอยู่ฝั่งนี้ ทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น นะ อ่ะหลับตาทุกคนหลับตา ทุกคนหลับตานะ เดี๋ยวผมค่อยหันมาดีกว่า ทุกคนไม่ต้องหลับตาละ3 2 1 go โอ้ว้าวโคตรสวยเลย สวยมาก แต่ไม่สวยขนาดนั้นหรอก <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ทำอีกฝั่งไง เนาะ ทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วงั้น ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า ขอบคุณที่ดูจนจบนะสำหรับวันนี้บายไปละไปละไปละ บายนะ ไปแล้วนะปิดคลิปแล้วนะ3 2 1ป่าเมื่อกี้ผมแกล้งตัดคลิปโอเค ปิดจริงละ